เออเออเอ้ยทำไมฉันรู้สึกหิวเลือดขึ้นมากระทันหันแบบนี้ เดี๋ยวนะทำไมมันหิวเลือดไวขนาดนี้เนี่ย คีนี่นายหิวเลือดแล้วเหรอ ทำไมหิวไวจังเลยอะ
I feel like I'm losing my mind.
นี่คีเอาไงดีล่ะ ตอนเนี้ยเจ้านายฉันน่ะอาการหนักมากเลยนะ ฉันว่านะ เจ้านายเนี่ยน่าจะเป็นแวมไพร์แบบเต็มรูปแบบแล้วว่า เฮ้ยตอนเนี้ยฉันน่ะก็คิดไม่ออกเหมือนกันน่ะว่าจะทำยังไง ก็อย่างที่ฉันบอกเธอไงลูลี่ ว่าเราอะต้องทำการศึกษานิสัยใจคอของแวมไพร์ว่ามันเป็นยังไง ฉันกลัวว่าถ้าเกิดฉันใช้พลังกับนิวไป แล้วนิวจะตายดิ ฉันเข้าใจนายคี ฉันเข้าใจนายเลยนะ ว่าถ้าเกิดนายเผลอปล่อยพลังใส่เจ้านายฉัน เจ้านายฉันอาจจะตายก็ได้ ตอนนี้เจ้านายฉันอยู่ในภาวะเสี่ยง จะทำอะไรก็ไม่ได้เลยอะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ หนังสือที่เราไปหามาจากห้องสมุด มันจะมีบอกไหมนะ ว่าต้องทำยังไงกับแวมไพร์ดีละเนี่ย เดี๋ยวนะก็ที่เราอ่านมา นายบอกฉันว่าเราต้องไปทำการกำจัดคนที่ทำให้เจ้านายฉันกลายเป็นผีดูดเลือด มันก็ใช่อยู่ลูลี่ แต่ว่าตอนนี้ฉันกำลังหาวิธีว่าถ้าเกิดเจ้านายเธออาละวาดอีกอะจะทำยังไง อ๋อ นายหมายความว่าถ้าเกิดเจ้านายฉันหิวเลือดอีก จะทำยังไงงั้นเหรอ อืม ใช่ คือตอนเนี้ยเราอะต้องมาช่วยกันหาวิธีที่จะทำให้เจ้านายเธออะไม่อาละวาดตอนที่หิวเลือดนะดิ เฮ้ยทำไงดีเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ หนังสือหน้านี้ ไฟงั้นเหรอ มันบอกว่าแวมไพร์กลัวไฟ เฮ้ยจริงดิ หรือว่าเราจะเอาไฟมาป้องกันไม่ให้นิวอาละวาดงั้นเหรอ เฮ้ย อย่างนั้น ฉันว่า โอเค งั้นฉันเนี่ยไปเสกไฟก่อนนะ เดี๋ยวฉันมา คีเดี๋ยว เอ้า ไปเสกไฟอะไรอะ ไปด้วยดิ ไปด้วย นี่คีนายทำอะไรอะทำไมนายต้องเอาไฟมาล้อมรอบฉันไว้แบบนี้ด้วยล่ะ นิว นี่เธอฟังฉันก่อนนะ คือที่ฉันน่ะเอาไฟมาล้อมรอบเธอ ก็เพราะว่าเผื่อตอนเธออาละวาดตอนเธอหิวเลือดนะดิ เขาบอกว่าแวมไพร์จะกลัวไฟ เพราะฉะนั้นฉันต้องทำแบบนี้ ใช่ค่ะเจ้านาย พอดีว่าคีอ่ะไปอ่านเจอในตำรามา พวกนายมั่นใจเหรอ ว่าไฟจะช่วยไม่ให้ฉันอาละวาดได้ คือฉันจะบอกกับเธอว่า ฉันก็ไม่มั่นใจหรอกนะ แต่แต่ก็ลองดูก่อนนะนี่นิว ฉันว่ายังไงซะ เธอก็ต้องหิวเลือดอีกแน่เลยอะคือฉันจะบอกว่าตอนนี้ ฉันไม่มีแรงเลย ฉันเหมือนว่าฉันจะเป็นลมอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าฉันขาดเลือดมาแล้วห้าวัน คีหรือว่าเราจะไปหาเลือดให้เจ้านายดีอะเราเราจะไปหาเลือดให้เจ้านายดีไหมคีนี่ลูลี่ แต่ฉันกลัวว่าถ้าเกิดนิวยิ่งดื่มเลือดเข้าไป นิวจะกลายเป็นแวมไพร์ที่แข็งแกร่ง จนเราเอาไม่อยู่นะดิ ใช่แล้วแหละ ถ้าเกิดฉันยิ่งได้ดื่มเลือด ฉันก็จะกลายเป็นแวมไพร์ที่แข็งแกร่ง แต่ว่าตอนเนี้ยฉันจะตายแล้วนะ เพราะว่าฉันหิวมากๆ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไง ใจฉันก็ไม่ได้อยากดื่มเลือดนักหรอก คีเอาไงดีล่ะ ตอนเนี้ยเหมือนกับว่าถึงแม้ว่าเจ้านายฉันจะดื่มหรือไม่ดื่มเลือด เจ้านายฉันก็ต้องตายอ่ะ นายเอาไงดี งั้นเราไปหาเลือดให้นิวกินดีกว่า คือยังไงซะเราก็ต้องให้นิวดื่มเลือด เฮ้ยโถ่เว้ย ไม่มีวิธีอื่นเลยหรือไงเนี่ย เฮ้ย ทำไมนะ ทำไมฉันต้องใช้วิธีที่ทำให้นิวต้องดื่มเลือดด้วยอ่ะ เฮ้ย คี คี แล้วเราจะไปหาเลือดที่ไหน คือฉันจะบอกว่าฉันไม่สามารถเสกเลือดได้ คือพ่อมดเสกได้ทุกอย่าง ยกเว้นเลือดอ่ะ ก็นั่นน่ะดิ แล้วนายจะไปหาเลือดที่ไหน ก็ต้องเป็นที่ตรงนั้นแหละลูลี่ ที่ที่เราจะสามารถหาเลือดได้ เฮ้ยหวังว่าที่โรงพยาบาลเลือดยังมีอยู่นะ ไม่รู้ว่าไอ้แวมไพร์ตัวนั้นเนี่ย มันเอาเลือดไปหมดหรือยัง แต่ยังไงซะ ฉันก็ต้องทำการหาเลือดให้เจอ เข้าไปดูในห้องนี้ดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่ เลือดนี่ เจอแล้ว เฮ้ย ยังมีเลือดหลงเหลืออยู่ เฮ้ย ดีจังเลยอะนี่นายมาตามหาเลือดให้แฟนของนายถึงที่นี่เลยเหรอ เฮ้ย นี่แก โอ้โห นี่ แกตามฉันมาเหรอ แกสะกดรอยตามฉันหรือไงฮะ เฮ้ย เลือด เลือดหาย นี่ นี่แก เอาเลือดไปไหนเนี่ย ทำไมเลือดถึงหายไป ก็เพราะว่าฉันจะไม่ให้เลือดกับนายไปยังไงล่ะ เลือดที่นายเห็น นั่นคือเลือดของฉัน เพราะฉะนั้นนายไม่มีสิทธิ์เอาไปให้แฟนของนาย นี่แก แกต้องการอะไรฮะ แกก็รู้นี่ว่านิวอะเป็นพวกเดียวกับแกไปแล้ว แล้วทำไมแกถึงไม่ให้เลือดกับนิวล่ะ ก็เพราะว่าฉันอยากให้แฟนของแกดูดเลือดของแกเองไงล่ะ <laughs> เอาง่ายๆเลยนะ ที่ฉันไม่ให้เลือดกับแฟนของแก ก็เพราะว่าฉันเนี่ยอยากให้แฟนของแกดูดเลือดแกแทน อ๋อ นี่แก แกกะจะให้นิวดูดเลือดฉัน แล้วให้ฉันกลายเป็นแวมไพร์เหมือนแกงั้นเหรอ แกก็ฉลาดเหมือนกันนี่ ทำไมคิดไม่ได้ตั้งแต่ตอนแรก ไม่ว่าแกจะมาหาเลือดยังไงก็ตาม แกก็จะไม่มีวันได้เลือดไปหรอกนะ เพราะว่าเลือดทั้งเมืองเนี่ยเป็นของฉัน ฉันจะไม่ยอมให้แกเอาเลือดไปหรอก <laughs> เฮ้ย ถ้าเกิดนิวไม่ได้ดื่มเลือดก็คงตายเลยนะ ก็เลือกเอาละกันว่าจะยอมให้แฟนของแกรอดชีวิต หรือจะให้แฟนของแกตาย ก็เลือกเอาละกัน ตอนนี้ฉันรู้สึกหิวเลือดแล้วแหละ <laughs> ไปก่อนละกัน ฮะ นี่อะไรกันเนี่ย ทำไมมันต้องทำแบบนี้ด้วยเนี่ย มันต้องการให้ฉันกลายเป็นแวมไพร์เหมือนมันอย่างนั้นเหรอ เจ้านายเป็นไงบ้างเนี่ย เจ้านาย เฮ้ย เจ้านาย เจ้านายคะ เจ้านาย เจ้านาย นี่เจ้านายเป็นไรอะเจ้านายคะ เจ้านาย เจ้านาย ตอบมาดีดิ เจ้านาย ลูลี่ ฉันไม่ได้เป็นอะไร ฉันแค่ไม่มีแรงอะ ฉันจะมีแรงได้ยังไงอะก็ฉันไม่ได้กินเลือดเลยอะเออเจ้านาย ลูลี่ตกใจหมด นึกว่าเจ้านายเป็นอะไรไปซะแล้ว เจ้านาย ใจเย็นนะ คือว่าตอนนี้คีอะกำลังไปหาเลือดให้เจ้านาย รับรองว่าเจ้านายได้กินเลือดแน่นอนนะคะ ฉันรู้สึกว่าคีจะไม่สามารถเอาเลือดมาให้ฉันได้นะสิ ฉันมีลางสังหรณ์ยังไงก็ไม่รู้ ใช่แล้วล่ะนิว ฉันไม่สามารถเอาเลือดมาให้เธอได้ อ้าว คีนะมาแต่เมื่อไหร่เนี่ย ทำไมนายถึงเอาเลือดมาให้เจ้านายฉันไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ฉันว่าแล้ว เพราะว่าไอ้แวมไพร์ตัวนั้นมันไม่ยอมให้เลือดกับนายมาหรอก ใช่ เพราะว่าแวมไพร์ตัวนั้น มันมาบอกฉันว่ามันจะไม่ยอมให้เลือดกับฉันมา เพราะว่ามันต้องการ ที่จะให้นิว ทำการดูดเลือดพวกเราแทน ฮะ นี่มันจงใจให้เจ้านายดูดเลือดพวกเราอย่างนั้นเหรอ มันถึงไม่ยอมให้เลือดกับเรา อืม ใช่แล้วแหละ เฮ้ยฉันน่ะนะ ไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงดี ตอนนี้นิวก็อ่อนกำลังลงมาก นี่นิว เธอไหวหรือเปล่าวะ เธอเอ่ออดเลือดได้อีกกี่วัน เธอรู้หรือเปล่า ฉันไม่รู้เลยว่าฉันจะอดเลือดได้กี่วัน ฉันรู้แค่ว่าตอนเนี้ยฉันไม่มีแรง แล้วเหมือนกับว่าฉันกำลังจะตาย เฮ้ยนี่คีแต่ไหนแม่บอกว่าแวมไพร์อยู่ได้เป็นร้อยปีสองร้อยปีไงล่ะ แล้วถ้าเกิดขาดเลือด แวมไพร์จะตายเลยเหรอ ถ้าเกิดฉันขาดเลือด ร่างกายของฉันก็จะอ่อนแอ พอแสงแดดมา ก็อาจจะทำให้ฉันโดนแสงแดดแผดเผาได้ ฮะ หมายความว่า ถ้าเกิดร่างกายเจ้านายอ่อนแอ แล้วพอแสงแดดมา เจ้านาย จะโดนแสงแดดเผาไหม้งั้นเหรอคะ เฮ้ยคี ฉันว่าแบบเนี้ยไม่โอเคแล้วนะ ถ้าเกิดเจ้านายร่างกายอ่อนแอ แสงแดดมา เจ้านายจะโดนเผาได้ แล้วเราต้องทำยังไงล่ะลูลี่ ก็ในเมื่อตอนเนี้ยเราหาเลือดไม่ได้อะฉันไม่สามารถหาเลือดได้เลยอะ ฉันก็อยากจะช่วยนิวนะ แต่ว่าตอนเนี้ย ฉันไม่รู้เลยว่าเราจะไปหาเลือดได้จากที่ไหน เธอคิดว่าฉันไม่อยากช่วยนิวอย่างนั้นเหรอ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ฉันอยากจะช่วยนิว แต่ว่ามันไม่มีหนทางเลยอะ เพราะว่าไอ้แวมไพร์นั่นมันดักเราไว้ทุกทางเลย คี คือว่าฉันไม่ได้จะว่านายนะ ขอโทษนะลูลี่ ที่ฉันโมโหใส่เธอ แต่ว่าฉันอยากจะช่วยนิวมากเลย แต่ฉันคิดไม่ออกจริงอะว่าจะทำยังไง งั้น เออเอางี้ไหม คีเออฉันยอมเสียสละ ให้เจ้านายดูดเลือดฉัน เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้เลยนะ ถ้าเกิดเธอเป็นแวมไพร์ไปอีกคนนึงอะสถานการณ์มันก็ยิ่งแย่ดิ เพราะฉะนั้นไม่ได้นะลูลี่ เธอจะมาเสียสละแบบนี้ไม่ได้ แล้วนายจะให้ฉันทำยังไง ตอนเนี้ยเราไม่มีหนทางแล้วนะ ไม่รู้อะไม่รู้เลยอะฉันคิดไม่ออก นี่พวกนาย ตอนนี้กำลังจะเช้าแล้วนะ ถ้าเกิดแสงแดดมา ฉันอาจจะโดนเผาไหม้ได้ ฮะ เออไม่นะแสงแดดกำลังมา คีเจ้านายจะโดนเผาแล้ว นาย นายช่วยคิดที เจ้านาย เจ้านายคะ เลือด ฉันต้องการเลือด เอาเลือดมาให้ฉัน ไม่งั้นฉันโดนเผาไหม้แน่ๆ ฮะ ตัวตัวเจ้านาย ตัวเจ้านายมีควัน ควันลอยออกมา เฮ้ย เอาไงดีเนี่ย นิว งั้น งั้นเดี๋ยวฉันพาเธอเข้าบ้านก่อนดีกว่า คีนายดูสภาพเจ้านายฉันสิ กลายเป็นผีดูดเลือดแบบนี้ ถ้าเกิดเข้าไปข้างใน โดนดูดเลือดแน่ เลือด เอาเลือดมา เร็วๆ ตอนนี้ฉันอยากกินเลือดมากเลย ลูลี่ ฉันจำเป็นต้องทำแบบนี้จริงๆ นิว เธอดูดเลือดฉันเลย เอาเลยนิว เอาเลย ขอบคุณนายมากๆนะ ที่ยอมให้ฉันดูดเลือด คีไม่นะ คีนายเฮ้ย เออ เออ ตอนนี้เจ้านายดูดเลือดคีไปแล้วอะ คี ไม่นะ ยังไงล่ะเนี่ย เฮ้ยฮ่าเขายังชั่วหน่อย ฮ่าตอนนี้ฉันได้เลือดมากินแล้ว เขายังมีพลังหน่อย และตอนนี้แสงแดดก็ไม่สามารถทำอะไรฉันได้ เพราะว่าฉันมีพลังขึ้นมาแล้ว คีนาย นายเป็นไงบ้างคี คีนายโอเคหรือเปล่าวะลูลี่ คีเป็นอะไรอะฮะ นี่เจ้านายจำไม่ได้หรอคะ ว่าเจ้านายดูดเลือดคีไปอะฮะ ฉันดูดเลือดคีอย่างนั้นเหรอ ฉันจำไม่ได้เลย ฉันจำไม่ได้เลยลูลี่ <laughs> ในที่สุดไอ้ผู้ชายคนนั้น ก็โดนแฟนของมันดูดเลือดจนได้ ฉันบอกแล้วว่าแกไม่มีทางเลือกหรอกนะ ฮ่าช่างเป็นแฟนที่ดีเหลือเกิน ยอมสละเลือดตัวเองให้กับแฟนตัวเองกิน <laughs> เจ้านายคะ แล้วถ้าเกิดคีฟื้นขึ้นมา แล้วคีเป็นแวมไพร์แบบเจ้านายจะทำไงคะเนี่ย โอ้ย แบบนี้ก็เหลือแค่ลูลี่คนเดียวสิ ที่ไม่ได้เป็นแวมไพร์อะลูลี่ว่ายังไงซะลูลี่ก็ไม่รอดแน่เลยอะทำไงดีล่ะเนี่ย ฉันไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ตอนนี้ฉันหิวเลือด ฉันไม่ได้ตั้งใจ จะทำให้คีกลายเป็นแวมไพร์เหมือนฉันนะ เจ้านาย เจ้านายดูคีสิ ตอนนี้สีผิวของคีกลายเป็นสีขาวซีดเหมือนเจ้านายเลยอะเออ เอ้ย อะไรเนี่ยโอ้ยเจ็บที่คอชะมัดเอ้ยเอ้ยทำไมเจ็บตรงคอจังเลยอะนิวฉันจำได้ว่าฉันโดนเธอดูดเลือด ใช่ไหม ตอนนี้ฉันฉันโดนดูดเลือดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเนี่ยนี่คีก็ใช่นะสิ ตอนนี้เหลือแค่ฉันคนเดียวที่ยังไม่ได้เป็นแวมไพร์คีฉันขอโทษนายด้วยนะ ตอนฉันหิวเลือดฉันไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะดูดเลือดนายความจริงฉันน่ะเสนอตัวเองให้เธอดูดเลือดฉันฉันจำได้เออแต่ว่าเจ็บชะมัดเลยเนี่ยโอ้ยเขี้ยวเธอนี่แหลมจริงเลยนะ เฮ้ย เกิดมาเพิ่งเคยเจอแวมไพร์ดูดเลือดคีแล้วนายเป็นพ่อมดอยู่แล้ว แล้วนายยังมาเป็นแวมไพร์อีก แบบนี้เออมันจะไม่เป็นอะไรหรอฉันไม่รู้เหมือนกันน่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงหรือว่าจะรู้อีกทีหนึ่งตอนที่นายหิวเลือด ใช่คีถ้าเกิดนายหิวเลือดอ่ะฉันว่ารู้แน่ๆเลยเนี่ยว่าอาการนายจะเป็นยังไงอุ้ยดูรอยที่คอนายสิเฮ้ย เป็นสองรูเลยอะ เฮ้ยฉันไม่อยากโดนดูดเลือดทำไงดีล่ะเนี่ยออกไปก่อนดีกว่าเออนี่ลูลี่ฉันว่าเธอไปอยู่ที่อื่นดีกว่านะ ไปอยู่กับแซนดีกว่าใช่ลูลี่ฉันว่าเธออะไปอยู่กับแซนดีกว่าถ้าเกิดเธออยู่กับพวกฉันน่ะไม่ปลอดภัยหรอกนะไม่อะคือลูลี่ลูลี่จะไม่ไปไหนจะไม่ไปไหนทั้งนั้นลูลี่จะอยู่กับเจ้านายแล้วก็คีลูลี่แต่ถ้าเกิดพวกฉันหิวเลือดขึ้นมาอีกเธอจะไม่รอดนะไม่รอดก็ไม่รอดสิคะ เราจะเป็นแวมไพร์ไปด้วยกัน ก็เป็นให้หมดนี่เลยแหละไม่ต้องมีใครเป็นมนุษย์แล้วเออเออเอ้ยทำไมฉันรู้สึกหิวเลือดขึ้นมากระตันหันแบบนี้ เดี๋ยวนะทำไมมันหิวเลือดไวขนาดนี้เนี่ยคีนี่นายหิวเลือดแล้วเหรอ ทำไมหิวไวจังเลยอะหาหิวเลือดแล้วเหรอเดี๋ยว หิวอะไรไวขนาดนั้นน่ะ คีทำไมชุดนายเปลี่ยนล่ะคีนายโอเคหรือเปล่าอะคีหาเดี๋ยวนะทำไมชุดคีถึงเปลี่ยนเป็นเหมือนไอ้แวมไพร์ตัวนั้นเลยอะเออหิวเลือดเลือดเอาเลือดมาให้ฉันเอาเลือดมาให้ฉันเฮ้ยเลือดเลือดอยู่ไหนเลือดเลือดฉันได้กลิ่นเลือดฉันได้กลิ่นเลือดเฮ้ยเธอเธอคนนั้นน่ะใช่ไหมเธอเป็นมนุษย์ใช่ไหมเธอเป็นมนุษย์ใช่ไหมฉันฉันหิวเลือดเฮ้ยอ้าอ้าเอออะไรเนี่ยฉันโดนอะไรลูลี่รีบหนีไปเพราะว่าตอนนี้คีกำลังอาละวาดเธอหนีไปนะแต่เจ้านายคะลูลี่ไม่อยากทิ้งเจ้านายไปลูลี่ไปก่อนแล้วเธอค่อยหาทางมาช่วยฉันกับคีหนีไปได้ค่ะเจ้านาย ลูลี่ไปก่อนนะคะแล้วลูลี่จะกลับมาช่วย เออ เออฉันโดนอะไรเนี่ย เอ้ย เอ้ยเลเซอร์งั้นเหรอเลเซอร์เออใครมาเอาเลเซอร์มาติดไว้ตรงนี้เนี่ยเฮ้ยเออฉันจะออกไปฉันจะออกไปเออคิดว่าเลเซอร์พวกนี้จะเอาฉันอยู่อย่างนั้นเหรอได้ <laughs> ฉันจะเผาเลเซอร์พวกนี้ทิ้งซะ ไมคีถึงกลายร่างเป็นแวมไพร์ได้ไวขนาดนี้ เป็นเพราะอะไรกัน ฮะ ทำไมในบ้านไฟไหม้ขนาดนั้น ฉันจะเอาเลเซอร์พวกนี้ออกไป ฮะ ตอนนี้เลเซอร์แตกกระจายหมดเลยอะ <laughs> ฉันบอกแล้วว่าไม่มีใครเอาฉันอยู่หรอกนะ ตอนนี้ก็ได้เวลาไปหาเลือดกินแล้วสินะ ไอ้เจ้ามนุษย์คนนั้นมันอยู่ไหน เฮ้ย แกอยู่ไหน เอ้ย คี ไม่นะ คีต้องตามลูลี่ไปแน่ๆเลย ไม่ได้การแล้ว นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย ทำไมไอ้ผู้ชายคนนั้น ถึงได้กลายร่างเป็นแวมไพร์ไวขนาดนี้ แล้วดูจะมีพลังมากๆเลย ทำไมหมอนั่นทำลายเลเซอร์นั้นได้ เหมือนกับว่าใช้พลังเวทมนต์ ใช่สิ ฉันเคยเห็นมันใช้พลัง หรือว่ามัน เป็นพ่อมดอย่างนั้นเหรอ เอาละค่ะทุกคน จะบอกว่าในตอนนี้นะคะ คีของเราได้โดนนิวดูดเลือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วคีเนี่ยก็ได้กลายเป็นแวมไพร์ไปแล้ว เพียงแต่ว่าคีได้เป็นพ่อมดมาก่อน แล้วคราวนี้ก็มาเป็นแวมไพร์อีก หรือว่าเป็นการรวมพลังระหว่างพลังแวมไพร์กับพลังพ่อมดอย่างนั้นเหรอ ทำให้คีทรงพลังมากๆ เอาละค่ะทุกคน ในตอนต่อไปเรามาลุ้นกันนะคะว่าซีรีส์แวมไพร์สุดหล่อจอมโหดจะเป็นยังไงต่อไป จะบอกว่าตอนนี้รู้สึกสงสารลูลี่มากเลยนะคะ ที่ไม่เหลือใครแล้ว ในตอนหน้ามาลุ้นกันต่อนะทุกคน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไม่นะ ตอนนี้ฉันไม่เหลือใครแล้วอ่ะ เจ้านายฉัน คีกลายเป็นแวมไพร์ไปหมดแล้ว แล้วทำไมบ้านไฟไหม้แบบนั้นล่ะนั่น เกิดอะไรขึ้นน่ะ ใครเผาบ้านเนี่ย เฮ้ย แย่แล้ว ฉันก็ต้องเอาชีวิตรอด เพื่อที่จะกลับมาช่วยเจ้านายกับคีให้ได้ อะ อะเจ้านาย เจ้านาย คี ฉันจะกลับมาช่วยนะ ฉันไปก่อนแล้ว <laughs> มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนไอ้มนุษย์คนนั้น มันไปไหนแล้วเออเออทำไมมันไปไวขนาดนี้ ฉัน ฉันต้องได้กินเลือดมัน มันอยู่ไหน เออเออเออ